กระบวนการพูดคุยสันติภาพที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย ยี่สิบเก้า เมษายน หนึ่งในหัวข้อหลักที่จะหารือกันก็คือการอำนวยการด้านความยุติธรรม ตามที่ตัวแทนของกลุ่มก่อความไม่สงบร้องขอนะคะว่าต้องการเห็นกระบวนการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าสำหรับตัวแทนของกลุ่มก่อความไม่สงบที่เข้าร่วมพูดคุยสันติภาพ เป็นตัวแทนที่สามารถสื่อสารพูดคุยกับระระดับปฏิบัติการได้จริงหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่รอบแรกจนมาถึงรอบที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้น ดูเหมือนเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ในการพูดคุยสันติภาพนัดแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ และนายฮัสซันตอยิบ ตัวแทน บี อาร์ เอ็น ได้นำข้อเสนอของแต่ละฝ่ายกลับไปพิจารณา ก่อนนำกลับมาหารือในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ทั้งเรื่องการอำนวยการด้านความยุติธรรม ซึ่งเป็นข้อเสนอของ บี อาร์ เอ็น และการลดสถานการณ์เหตุร้าย ข้อเสนอของคณะทำงานฝ่ายไทย ผู้อำนวยการสถานวิจัยความขัดแย้ง ซึ่งร่วมในการพูดคุยรอบแรกเชื่อว่า ในการหารือวันจันทร์หน้านี้ จะมีการนำสถานการณ์ในพื้นที่ขึ้นพูดคุย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลังเนี่ยมันก็ถูกเร่งให้สูงขึ้นนะฮะ ซึ่งซึ่งความจริงแล้วก็เรื่องธรรมดานะฮะเรื่องธรรมดาของกระบวนการพูดคุยสันติภาพอย่างนี้ในขั้นต้นเนี่ยมันก็มีความรุนแรงต่อเนื่องอย่างเกิดขึ้นอยู่นะฮะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่า ถ้ามันไม่ ไม่ลดลงเนี่ยมันก็บั่นทอน ความเชื่อมั่นไว้วางใจต่อกระบวนการพูดคุยเจรจาสันติภาพอันนี้ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะยิ่งจากจากประชาชนโดยทั่วไปจากสาธารณชนโดยทั่วไปที่อาจจะมองว่าเอ๊ะมันมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะใช่ถ้าหากว่า ยิ่งพูดคุยไปเหตุการณ์มันยิ่งยิ่งสูงขึ้น
ได้เกิดข้อสงสัยตลอดช่วงที่ผ่านมา ถึงเอกภาพการสั่งการของ บี อาร์ เอ็น ต่อกองกำลังติดอาวุธ อาร์ เค เค ได้เกิดเหตุไม่สงบอย่างต่อเนื่อง หลังการพูดคุยสันติภาพ ซึ่งพลโทสกลชื่นตระกูล แม่ทัพกองทัพภาคที่สี่ และผู้อำนวยการสถานวิจัยความขัดแย้ง มีทัศนะที่สอดคล้องกัน เชื่อว่า บี อาร์ เอ็น ยังมีเอกภาพ ในการบังคับบัญชากองกำลังในพื้นที่
ตามที่ผมเข้าใจนะฮะว่าว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่เขาสามารถจะควบคุมหรือจัดการได้ อย่างน้อยก็ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะใช่น่าจะสามารถจะจัดการจัดการได้นะฮะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในขั้นตอนแรกของการดำเนินการเนี่ย การพูดคุยกันเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้มีข้อตกลงที่ชัดเจนบนโต๊ะพูดคุยกันเพราะงั้นเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ลด แล้วก็ เป็นธรรมชาติที่จะต้องพยายามที่จะเร่งให้มันให้เห็นว่าตัวเองมีศักยภาพใน ในการดำเนินการเพื่อที่จะสามารถที่จะต่อรองพูดคุยกันได้กับทางรัฐบาล
การเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียเมื่อเร็วๆนี้ ของเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อพบกับสมาชิก บี อาร์ เอ็น ระดับสภาองค์กรนำ และการพบป้ายผ้ากว่าร้อยผืนในพื้นที่ ด้วยข้อความที่บอกให้เห็นถึงความไม่สบายใจ ต่อการพูดคุยสันติภาพในมาเลเซีย สะท้อนถึงความเห็นต่างที่เกิดขึ้นภายในขบวนการ ที่อาจต้องมีการปรับแก้จากคณะทำงานของฝ่ายไทย เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน